สวัสดีค่ะ พามาชมว่านสี่ทิศอีกแล้วนะคะ กลีบซ้อนนะคะ ออกสีชมพูส้มๆนิดๆนะคะ ดอกใหญ่มาก สายพันธุ์นี้เป็นตระกูล เอ็น เค นะคะ ตัวนี้มีนามว่า Nk หนึ่ง นะคะ สีก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อยู่ที่อากาศด้วยนะคะ Nk หนึ่ง กลีบซ้อนนะคะ ว่านสี่ทิศ หัวนี้มาหนึ่งช่อนะคะ ช่อนี้มาสี่ดอกนะคะ อีกสามดอกยังตุมๆอยู่นะคะ ยังไม่บานนะคะ เพิ่งบานดอกแรกนะคะ เลยมาอวดเพื่อนๆก่อนนะคะ มาสี่ทิศเลยนะคะ เป็นว่านสี่ทิศ นี่เป็นว่านมงคลนะคะ อย่างที่เขาว่าออกดอกก็จะทำให้ค้าขายดีนะคะ ร่ำรวยมีโชคมีลาภนะคะ ก็ตามความเชื่อนะคะ กล้วยก็มาอวดนะคะ ดอกซ้อน สีชมพูนะคะ ส้มหน่อยๆ สีส้มหน่อยๆ มาอวดความสวยนะคะ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ชมด้วยนะคะ พยายามจะเก็บภาพและวิดีโอทุกตัวนะคะ ให้ให้ชมเป็นอาหารตานะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ถ้าบานหมดแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ